วันนี้ ผมจะมาล้างแค้นคนที่เคยฆ่าผมไว้ใน Blade Ball ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง 100 ซับ ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกันนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเองเลยครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Blade Ball EP 2 ตามคำเรียกร้อง นะครับ เริ่มแล้ว โอเค อันนี้ผมจะให้ดูแบบสดๆเลยนะ แบบไม่มีตัดต่อ ตายหนึ่งแล้ว โอเค ตายสองแล้ว ตาย ไม่ตายนะ โอเคมันตายสาม ผมหายตัวนะทุกคน ผมวิ่งหนีก่อน ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ นาเนาะ แล้วตามผมว่า เอ้ยฆ่าได้ หนึ่งคน อย่างน้อยพีนี้ผมก็สามารถฆ่าได้หนึ่งคน เพราะนี่คือคลิปการล้างแค้น อ้าว อะ อ้าว อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ทุกคน ผมตายเหรอเนี่ย ลูกว่ามันยังไม่มาถึงเลย เราก็ใส่คูณ6นะครับ โอ้เสียงคือแบบ โปงป้างโปงป้าง รู้ทำไม โอเค จบ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง ไอ้นี่เป็นคนแรก เอา เฮ้ยตาเรา เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว อ้าว อีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห ต้องใส่คูณ6นะ ดีนะ เอ๊ะไอแคปมันมี ให้ เพิ่มความเร็วอ่ะ ไม่งั้นนะรอ หลายนาทีอ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ ยอดดูมัน เยอะนะ เพราะว่าผมทำมาเป็นประมาณ2 ชั่วโมง เพราะคลิปเดียวปกติผมทำแค่คลิปเดียว เอ้ยปกติผมทำแค่1 ชั่วโมงนะ โอเค รอบที่3รอบสุดท้าย วันนี้เราจะเล่นกันแค่3รอบก็คือรอบนี้รอบสุดท้าย แล้วเราก็จะปิดคลิปกัน เฮ้ยตาผม ตี เอา ผมก็เล่นไม่เป็น คือผมเล่นเก่งอะแต่ว่าเน็ตผมไม่ดีเนี่ย อีกแล้วอะ โอ้ เรามาสุ่มรังก่อน ขนาดสุ่มก็ยังค้างอะ สุ่ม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  ได้ไม้เบสบอลโอ้โหสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดติดตามตามตามกดไลค์ไลค์ไลค์กดแชร์แชร์แชร์ให้ด้วยนะ